สุขสบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ อ่าวันนี้เขาอยู่กับหน้างาน คันขาวเขาคือครับ ลากแทนเลยพี่น้อง ไปกับ ยันมา หาจิตครับ ห้าสิบเจ็ดแรงครับ อ่าฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนลในเรื่องพี่น้อง งานเขาก็คือ เอาหาเก็ตตัวนี้ ไปเข้าหน้างานครับ นี่ครับ งานรถไถลากจูงพี่น้อง นี่ครับ ลากลูกพ่วงออกจากให้อ้อยเออออกจาก ลูกหีบครับ นี่คือสลัก ผู้ใดว่างงานอยู่สนใจติดต่อได้เด้อพี่น้อง รายได้ดีครับมี ตอนนี้กำลังขาดคนงานอยู่ครับ ตอนนี้เขาอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ แล้วเกษตรเอ่อเอาไปส่งแล้วกะ กลับไปเอา เอ็ม หกสิบสอง เขาพี่น้อง เดี๋ยวมีคลิป เอ็ม หกสิบสอง ครับ <laughs> มื้อนี้มึง หาเจ็ดไปก่อนครับพี่น้อง ห้าเจ็ดของยันมาครับ จอด ซื้อของอยู่ครับ รูปทรงโฉมใหม่ของยันมาครับ ก็ถือว่า เขาทายอยู่ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ มาว่าเรื่องงานมานี่ผู้ใด สนใจอยากมีงานเฮ็ดครับช่วงหน้าหีบอ้อยนี่พี่น้อง สนใจคอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมสิ พิมพ์เบอร์ติดต่อไว้ให้ครับ กะเช้าว่ามันห้าร้อยละกะกลางคืนหกร้อยครับ ระยะงานประมาณสามเดือนครับสามถึงสี่เดือนครับ ขับรถไถลากจูงครับคือรับขับรถไถลาก ลาก ลูกพ่วงลูกลูกรถพ่วงของรถพ่วงสิบล้อนะครับ ออกจาก ลูกหีบ ลูกหีบอ้อยครับ คือเขาดำอ้อยแล้วเขาลากลูกเป้าครับออกจากมาออกจาก ดำหีบเข้าเจ้ามาจอดไว้ ให้เข้าเจ้าครับ อยู่ในโรงงานครับทำงานในโรงงานตลอด ก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์ในเด้อ ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ คลิปนี้ก็ หวานเจี๊ยบพี่น้อง สุขสำบายดีกันสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ